เดี๋ยวนะ เฮ้ย อันนี้มัน อ๋อเขาเปลี่ยนชื่อ โมเดลก็เปลี่ยน คือมันเป็นโมเดลมาจากปลาในเกมอันนี้ใช่ไหม Pressure นะครับ เจ้า Eye Infestation อ่ะ กลายเป็น Phantom นะครับ ลาย Phantom อาจจะเป็นการป้องกันไม่ให้มีปัญหาภายหลังมั้งเพราะว่า อันนั้นเป็นปลาที่อยู่ในเกมนู้นไง Pressure นะครับ คนละเกมกัน ก็เลยอาจจะแบบป้องกันไว้ เผื่อมีปัญหาภายหลัง เปลี่ยนซะเลย เป็น Blind Phantom แทน เราได้เบ็ดใหม่มาแล้วนะครับ Aurora Rod คือในคลิปเนี่ยอาจจะเห็นแค่ไม่กี่นาทีนะครับ แต่ว่าตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยนั่งรอเซิร์ฟนี่สามชั่วโมงนะฮะ <laughs> อันนั้นคือสามชั่วโมงจริงๆ กว่าจะรอคิวเข้าเซิร์ฟแล้วเข้าไปก็ไม่เจออีกไม่มีอีก กว่าจะได้เซิร์ฟนะฮะ แล้วก็ต่อคิวเข้าไปได้นะฮะ ในขณะที่เพื่อนใช้พอดี ก็เลยได้ซื้อมา อ่ะ ไหนๆก็ได้มาแล้ว เรามาจัดการเก็บปลาที่เหลือที่ยังไม่ได้ตกนะครับ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ไปรีอันนี้ก่อนครับ มีอยู่ สี่หมื่นสี่พัน ไปเปลี่ยน enchant ก่อน ตอนนี้เบ็ดออโรราเนี่ยเป็น Swift ปลากินเหยื่อเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ค่อย work นะ มันประหยัดเวลาไปได้นิดเดียวเอง อย่างนั้นซื้อสองก้อน เอาไปเปลี่ยนใหม่ สองก้อนแล้วก็เพิ่มโชคไปสัก สัก สามสิบนาทีแล้วกัน ครับผม แล้วก็ <laughs> ตังค์หมดครับ อืมเหลือ เจ็ดพัน เอาล่ะ รอตอนกลางคืน ระหว่างนี้ก็ไปตกปลาก่อน โอ้ Legendary ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อไม่ใช่ออโรรา สีม่วง สีม่วงในน้ำออโรราไหม น่าจะใช่ ออโรราครับ Aurora Sea Bass อืม mythic ลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มัน Mythical Fish ธรรมดาใช่ไหม ธรรมดา อืม mythic อีกแล้วครับ ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โอ้โอ้เลื่อนเร็วมาก โอ้ย อย่าเลื่อนอย่างนี้สิ เดาไม่ถูกเลย อืออือโอ้ อ๋อปลาอออ fish ธรรมดาเนี่ยนะ ไม่เป็นออโรราด้วย โอ้ตกยากจัง Enchant Relic มา เบ็ดออโรราก่อน ครับผม เปลี่ยนมาเป็น Quality เพิ่มโชค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ความยืดหยุ่น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้แต่อย่างละนิด อย่างละนิดเองอะ <laughs> เฮ้ย แต่มันก็ได้นะ อ่า เอาไปก่อน เอาไปก่อน อีกอันหนึ่งก็ King Rod เอ้ย ไม่ใช่ Trident Rod Trident ได้เป็น โอ้โห ความยืดหยุ่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Resilient ฮะ Trident ปกติเป็นศูนย์ครับ โอ้โห ได้มา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะตกง่ายขึ้น อืมโอ้ Legendary เลยครับ แล้วแถมมีขีดอันนี้ด้วยนะฮะ ขีดเพื่อเพิ่ม progress อืม โอ้โห ตกปุ๊บได้ปั๊บ ฉลามมาเลยครับ Emerald Shark ครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโล easy เลย sell ไปเลยทั้งหมด ได้มาอีก เจ็ดพันสองร้อย เอาละตรงนี้สองตัว ฉลามกับ jellyfish ยังไม่ได้ฮะ อืม ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ เออมันก็จะตกง่ายขึ้นฮะ Resilient อืม Legendary มาลบหกสิบเปอร์เซ็นต์คือมันเลื่อนไปมาก็จริงแต่มันไม่เลื่อนแบบฟุบฟับฟุบฟับนะฮะ <laughs> โอ้ easy เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็เลื่อนไปทีละนิดทีละนิด ง่ายขึ้นเยอะ เออมาเลยนี่ฉลาม Barb Shark Barb Shark โอเค อืมมาอีกตัวครับ ลบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แทบไม่ขยับเลย โอ้โห แถมขีดอีก ขีดอีกอันนี้ฉลามไหมไม่ใช่ใช่ไหม คืออะไรเนี่ย What อ๋อ Midnight Axolotl โอ้เป็นอันนี้ด้วย Atlantean Axolotl ครับ <laughs> น่ารัก ตัวนายเล็กมากเลยไม่ถูกฉลามกินเลยเนี่ย Midnight Axolotl เป็น Atlantean โอเค โอ้ดีมากเลยเบ็ดนี้ ติด mutate เยอะมากครับ เกือบทุกตัว อือฮึโอ้โห อีกตัวครับ คือมีค่ายเกมมาซื้อเกมไปแล้วผมว่าเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะมีอันนี้นะ ซื้อเพิ่มช่องใส่ Enchant ได้อีกอันหนึ่ง <laughs> ผมว่าน่าจะมี โอ้ ตัวมันเริ่ม เป็น Atlantean ด้วย โอ้ เกือบพันโลอ่ะ พอฟาร์มเงินได้แล้วปุ๊บ ต่อไปฟาร์มเลเวลฮะ เลเวลห้าร้อยเบ็ดตกปลาอันใหม่อีกอันหนึ่ง No Life คุณเล่นเกมนี้จนคุณไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง ถูกกลืนกินเข้าไป ตกง่ายมากเลย Resilient เนี่ย โอ้โห อีกแล้วครับ โอเค โอ้โห ฉลามมาเพียบวันนี้ แต่ยังเหลือ jellyfish เปิดถ้ำได้แล้วคราวนี้ <laughs> ครั้งที่แล้วพึ่งเพื่อน เพื่อนก็ใจดีใจดี นอนรอคนมาจะได้ไม่เสียเที่ยว มาสามคนเปิดประตูให้เลย โอ้โห อีกตัวครับ โอ้มาเยอะมาก Legendary สี่ตัวแล้วนะ The Mythical ยังไม่มา อืม Axolotl อีกแล้วครับ โอ้ เป็น Shiny กับออโรราในตัวเดียวกัน Barb Shark เพื่อนตกได้ โอ้โห Shiny ก็แพงแล้วนะ ออโรราก็แพงขึ้นไปอีก <laughs> มันผสมกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอสองอันในตัวเดียว Shiny Aurora โอ้ Legendary ไม่ขยับไป Mythic สักที มันง่ายจริงนะ Resilient เนี่ย เห็นไหมฮะ คือไม่สู้เลยอะ ขยับก็ขยับช้าๆ เราตามทัน ยังไงก็ไม่พลาด อือฮึ Axolotl อีกแล้ว เป็น Atlantean ด้วย โอ้ Legendary ไม่มาสักทีแฮะ อืม โอเค ได้ฉลามมาเพียบเลย เก้าร้อยกิโลตัวนี้ เป็น Atlantean ด้วย ไป ไปถามราคาก่อน ไปดูราคานิดนึง Wi-Fi เหรอ Wi-Fi Fish <laughs> We Fish มาใหม่แน่เลย ค่อยมาตก ค่อยมาตก มีปลาอพยพมาจากที่อื่น เพียบ เพื่อมาท้าทายนะตกปลา เรือก็อยากจะซื้อใหม่นะ เรือลำนี้มันใหญ่เกินเทอะทะมาก เอาละมาดูซิ Atlantean Atlantean Barb Shark ราคาเท่าใด ท่านผู้ใหญ่ช่วยดูราคาให้หน่อยครับ สอง สองหมื่นสาม นี่ legendary นะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งดูสีก่อน ถ้าเป็นตัวธรรมดาคือจะเป็น อ๋อนี่ Barb Shark นี่ธรรมดา อ๋อธรรมดาสีม่วง เออสีธรรมดาสวย แต่พอเป็นชาว Atlantean แล้วนะฮะ เป็นสีเขียวแบบนี้ Atlantean Barb Shark Axolotl ปกติสีม่วงเหมือนกันฮะ พอเป็นชาว Atlantean นะครับ ก็เป็นสีเขียว อ่ะไปดู Axolotl หน่อย ราคาเท่าไหร่ Axolotl เป็นชาว Atlantean ซึ่งเป็น Legendary อยู่ในระดับเดียวกันกับ Barb Shark พันเก้า โอ้ <laughs> Axolotl ทำไมถูกจัง อ่า Axolotl Axolotl ปกติ น้ำหนักมันไม่สูงไง Axolotl ปกตินะครับ สองจุดสี่ กิโล แปดร้อย โอ้ตกฉลามดีกว่าฮะ ฉลามดีกว่าเยอะ Sell ทุกตัวครับ ทั้งหมดนี้ที่ตกมาเมื่อกี้ เมื่อกี้มีตัวหนึ่งสองหมื่นอยู่แล้วนะฮะ อย่างน้อยๆน่าจะสักประมาณสี่หมื่นได้ไหม ทั้งหมดเมื่อกี้ที่ตกมา Sell ไป นี่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น Resilient ให้หมดเลยนะเบ็ดตกปลา เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดได้เบ็ดตกปลาอันนี้มา No Life เหมือนจะเพิ่มโชคเยอะอยู่อันนั้น แล้วไปเปลี่ยน Enchant ให้เป็น Resilient นะฮะ แต่ว่าเลเวลห้าร้อยเลยอะกว่าจะได้ โอ้โหโอ้โหฟาร์มเงินแบบซีไมนี่สู้ไม่ได้เลยอะ ประหยัดเวลากว่าเยอะ อุ้ยผมว่าเบ็ดออโรราก็ยังสู้ไม่ได้นะ รอบหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้ที่เหลือ เหลือกี่ตัว Desolate Deep เหลือแค่หนึ่งตัว Jellyfish แล้วก็ อ่าข้างใน Brine Pool นะครับเอาทำไมไม่นับอ่ะตัวนี้ เราได้ไปแล้วนะ ตอนนี้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลาทั้งหมดที่เราได้ เกินครึ่งมาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีอีกเยอะ Legendary ที่อื่นที่ยังไม่ได้ตกนะฮะ ค่อยไปตามเก็บ แล้วก็เก็บเลเวลด้วย นั่นคือภารกิจของเราในการตกปลานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ